เผย สาม การเปลี่ยนแปลงนะครับ จะมาพร้อมกับการอัปเกรด Alonzo Hard Fork จะเกิดอะไรขึ้นมีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามารับชมในเรื่องของ Cardano Cardano จะมีการอัปเกรด London Hard Fork ที่จะเกิดขึ้นปลายเดือนสิงหานี้ ฉะนั้นการอัปเกรดสิ่งที่เมื่ออัปเกรดเสร็จแล้วเราจะเจอด้วยกัน สาม สิ่งด้วยกัน คืออะไรนะครับ และมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ฉะนั้นวันนี้เป็นหัวข้อ topic ที่ใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่าปลายเดือนนะครับ เราจะชิงกำไรด้วยกันนะครับ ใครเชื่อมั่นในเหรียญ Cardano หรือ ADA เนี่ย เหรียญ ADA เนี่ยนะครับ บนเครือข่ายของ Cardano เนี่ย ผมรับรองเลยนะครับว่าคนที่รอคอยจะไม่ผิดหวัง แต่มันก็มีความเสี่ยงอย่างนี้นะครับ ว่าถ้ามันมีการอัปเกรด Alonzo Hard Fork ขึ้นมา แล้วผลปรากฏว่าโปรแกรมมันไม่เสถียรก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นในตัวข่าวนะครับ เราจะไปถึงบทสรุปและบทวิเคราะห์ด้วยกัน ว่าทิศทางของ Cardano และ ADA จะเป็นยังไงต่อในอนาคต ปลายเดือนนี้หลังมีการอัปเกรดมันมีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน ในตัวข่าวเขาบอกว่าไม่นานหลังจากที่เครือข่าย Alonzo Purpose นะครับ Testnet ของ Cardano ได้เปิดตัวทาง ไอ โอ เอช เค อันนี้เป็นการทวิตนะครับ เป็นโปรไฟล์นะครับของบริษัท Input Output ฮ่องกงนะครับ เขาก็มีการยืนยันแล้วว่าตอนนี้ทำไปถึงเฉดม่วงแล้วนะครับ คือ Purple นะครับ ก็ White Blue เนี่ยจะเปิดปลายเดือนสิงหานี้นะครับ ซึ่ง White Blue เนี่ยมันก็จะควบกันนะครับ เนื่องจากจริงๆอ่ะ White อ่ะเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ มันก็ต้องรอนะครับความสมบูรณ์ แต่ตอนนี้อ่าไม่ว่าจะ White Blue หรือ Alonzo อะไรพวกนี้นะครับ ในเดือนสิงหาเนี้ยจริงๆเปิดให้ใช้แล้วนะครับ แต่ว่าเป็นแค่ User สำหรับทดสอบเท่านั้น แต่ว่าไม่นานหลังจากนี้นะครับ Alonzo Purpose เขาก็ได้ประกาศแล้วใน Cardano นะครับ ว่าจะมีการเปิดตัวขึ้น ฉะนั้น ทาง ไอ โอ เอช เค นะครับ ก็ได้ออกมาอธิบายว่าการบรรลุเป้าหมายที่สำคัญหมายถึงอะไร รวมถึง ซี ที โอ ของบริษัทด้านบล็อกเชนเกี่ยวกับ ดี ซี Spark นะครับ ที่กล่าวอธิบายบัญชีแยกประเภทของ Cardano จะสามารถเปลี่ยนไปรองรับสัญญาณ Smart Contract ได้อย่างไรนะครับ เพราะอันนี้เป็นหัวเรี่ยวหัวต่อนะครับ Smart Contract อย่าลืมนะครับว่าจะมีการอัปเกรดปลายเดือนกันยานี้ ต้นเดือนตุลา ซึ่งว่ายังไงอีกเรื่องหนึ่ง จะมีการอัปเกรดให้เสร็จยังไงก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะมีการเลื่อนแล้วจากปลายเดือนมกราจะมาเป็นปลายเดือนกันยาแทน ต่อนะครับที่ข่าว Alonzo Hard Fork นะครับ จะนำความสามารถที่หลากหลายมากเลยนะครับ แล้วก็น่าจะสร้างกระแสไวรัลให้กับ บรรดาชุมชนของ Cardano พอสมควรเลยนะครับ รวมถึง Cardano ก็รวมสคริปต์นะครับของ Plutus นะครับ ไว้บนเครือข่าย ซึ่งสิ่งนี้จะหมายถึงการรองรับสัญญาณ Smart Contract นะครับ บนเครือข่ายของ Cardano ดังนั้นมันจึงพูดถึงกันอย่างแพร่หลายในชุมชนของ Cardano ครับ ฉะนั้นแผนงานดังกล่าวนะครับ ไว้สำหรับฟังก์ชันการทำงานของ Alonzo เพื่อทดสอบใน สาม เฟสด้วยกันคือ เฟสสี Alonzo Blue Alonzo White Alonzo Purple นะครับ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา ไอ โอ เอช เค บริษัท Input Output ฮ่องกงเนี่ยแหละครับ บริษัทวิจัยและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานบล็อกเชนที่ก่อตั้งโดยนายชาล ฮอว์กินสัน และเจเรมี วูดนะครับ ได้ประกาศว่าเครือข่ายได้ผ่านการทดสอบ Alonzo Purpose แล้ว และได้ถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลายนะครับ หรือเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไม่แพร่หลาย คือใช้เฉพาะสำหรับ User ทดสอบเท่านั้น ต่อนะครับ ทางบริษัท ไอ โอ เอช เค นะครับ ได้กล่าวต่อไปว่า Alonzo Purpose เนี่ย จะกลายเป็น Cardano Testnet ตัวแรกที่รองรับสัญญาณ Smart Contract และมันจะมีรายละเอียดทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันที่น่าติดตาม อย่างแรกนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ทีมทดสอบกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ ได้รับเชิญเข้าร่วมเครือข่ายของ Alonzo Purpose นะครับ ก็เป็นแค่ขั้นทดสอบนะครับ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่เป็นตัวอย่างสุ่มนะครับ ในการทดสอบ Alonzo Purpose นี้ว่าจะมีความเสถียรเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ ซึ่งกระบวนการตั้งแต่เดือนมิถุนา Alonzo White สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ Alonzo Blue ก็ทำแบบเดียวกัน ต่อมานะครับ ผู้สำเร็จการศึกษาทั้งหมด สามร้อย คนจากโครงการ Plutus Pioneer นะครับ หรือ Pioneer นะครับ หรือที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยแหละนะครับ จะได้รับเชิญให้ทดสอบเครือข่ายของ Alonzo Purpose ด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าคน สามร้อย คนเนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับการทดสอบการใช้ระบบนะครับ ความเข้าใจในระบบเนี่ยมาก่อนแล้ว แล้วค่อยเข้าไปใช้ อันนั้นก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งจากกลุ่มแรกที่สุ่มนะครับ เป็นกลุ่มแค่ทดสอบเขาเลือกมาเท่านั้นเอง แล้วเขาก็แบ่ง layer ของการทดสอบนะครับ จากคนธรรมดาไป Advanced นะครับ ที่จะรู้ว่า Purpose หรือ Alonzo Purpose จะมีจุดอ่อนอะไร สาม นะครับ ไอ โอ เอช เค วางแผนที่จะพูดคุยกับกระดานแลกเปลี่ยนเพิ่มเติม ให้กระดานแลกเปลี่ยนคริปโตจำนวนมากพร้อมสำหรับการเปิดตัว Alonzo Hard Fork โดยคาดการณ์ว่าจะมีขึ้นปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยานี้ ดังนั้นจึงมั่นใจได้ว่าลูกค้าของพวกเขายังจะสามารถฝากถอน เอ ดี เอ เป็นดอลลาร์ได้นะครับ ได้อย่างต่อเนื่องสำหรับไม่ต้องให้มีการจัดการในภายหลังนะครับ ก็คือว่าให้สามารถที่จะเพิ่มเติมนะครับ ไอ Alonzo Hard Fork นะครับ ในช่วงปลายเดือนสิงหานะครับ หรือว่าต้นเดือนกันยา ก็คือสามารถที่จะฝากถอน เอ ดี เอ ได้เลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับพูดคุยกับกระดาน Exchange จำนวนมากที่จะมีการใช้ Alonzo Hard Fork ตัวนี้นะครับ คือมีการเสนอระบบนิเวศของ Cardano นั่นแหละ เหมือนกับ Ethereum นะครับ ว่าถ้าคุณมาใช้ธุรกรรม หรือว่าระบบนิเวศของ Cardano เนี่ย คุณก็สามารถที่จะอัพโปรแกรมอัปเกรดอะไรจาก Cardano ได้เลย ถ้าในเมื่อบางจังหวะ Ethereum ราคาจะแพง ก็สามารถที่จะใช้ Cardano ได้เลยนะครับ ฉะนั้น Cardano ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทางชาว Hoskinson แล้ว ไอ โอ เอช เค เนี่ยกำลังที่จะโปรโมทอยู่นะครับ ว่าเออถ้าเกิดคุณมีตัวเลือกเพิ่มทำไมคุณจะไม่เอา Alonzo Hard Fork หรือ Cardano ล่ะ ถ้ากรณีที่ค่าแก๊สของ Ethereum มันสูงในจังหวะที่มีคนต้องการเหรียญ Ethereum เยอะ เราก็ว่ากันอีกทีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เมื่อมีสองอย่าง สามอย่างที่ประกาศออกมานะครับ ทำให้เกิดแฟนคลับที่ตามมา อย่าง ดี ซี Spark นะครับ เป็นบริษัทบล็อกเชนได้ออกมาเผยแพร่บล็อกโพสต์นะครับ แล้วก็สรุปพูดไว้ประมาณ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับใน YouTube นะครับ คนนี้ชื่อเซบาสเตียนนะครับ กูเลมอสนะครับ ซี ที โอ ของบริษัทบล็อกเชน ดี ซี Spark เขาก็ได้ออกมาทำ YouTube นะครับ พูดไว้ตอนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาเกี่ยวกับการปิดเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ประการกับ Cardano เพื่อรองรับสัญญาณ Smart Contract ส่วนจากวิดีโอข้างต้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากที่สุด เขาจะเลือกมาแค่ สาม อย่างด้วยกัน ถ้ามีการใช้ Alonzo Smart Contract เนี่ยนะครับ หรือ Alonzo ตัวเนี้ยนะครับ Hard Fork ตัวเนี้ยเอามาใช้มันจะมีอะไรบ้าง เขาก็เลยเลือกมาทั้งหมด สาม อย่างด้วยกัน ก็ถึงพูดถึงภาพรวมนะครับที่ทาง สเตมัสเซบาสเตียนนะครับได้สรุปเอาไว้มันมีทั้งหมด สิบสอง ข้อด้วยกัน แต่แกเอา ในบทความข่าวเนี่ยเอามาแค่ สาม ข้อนะครับที่เป็นจุดเด่น เขามีการสรุปข้างต้นว่าอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเมื่อมีการอัปเกรด Alonzo ที่จะมาถึงนี้ หนึ่งนะครับ เขาจะทำให้โปรแกรมหรือระบบนิเวศของ Cardano หรือ Smart Contract ของ Cardano เนี่ยแตกต่างจาก Ethereum นะครับ คือไม่มีค่าแก๊ส อย่างแรกนะ ไม่มีค่าแก๊สนะครับ ไม่ว่าอะไร Smart Contract ของ Cardano จะไม่มีค่าแก๊ส แล้วอย่างที่สองนะครับ จะมีระบบ อย่างหนึ่งนะครับ คือการตรวจสอบธุรกรรมสองครั้งด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นขั้นที่หนึ่งนะครับ เขาจะรับรองสัญญาณ Plutus นะครับ ซึ่งเป็นตัวกำหนดหลัก และขั้นตอนที่สองคือดำเนินการตามสัญญาณของ Plutus ซึ่งจะแตกต่างจากสัญญาณของ Smart Contract ของ Ethereum ที่มี layer เดียวนะครับ ในการตรวจสอบ Cardano มีสองนะครับ แถมไม่มีค่าแก๊สด้วย แหมทำให้คุ้มกว่า Ethereum อีกนะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นไม่ได้อย่างใจต้องการนะ ก็ต้องอดทนอดกลั้นนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็เป็นลูกค้าอย่างวันอย่างค่ำที่สองนะครับ ธุรกรรม ที่เรียกว่าสัญญาณ Smart Contract นะ อันนี้คือสัญญานะครับ จะต้องมีการทำสัญญากันก่อนนะครับ และจะต้องมีหลักประกัน สิ่งนี้สามารถครอบคลุมค่าใช้จ่ายอย่างน้อยในการดำเนินตามสัญญานะครับ ในกรณีที่สัญญาล้มเหลว ทาง Cardano ก็จะมีหลักประกันหรือความ ค่าเสียหายให้นะครับ ซึ่งเหล่านี้ Cardano ก็จะพยายามที่จะทำให้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งต่างจาก Ethereum เนาะ ถ้าเกิดเสียเลยนะครับ ก็เอาเงินชดเชยบางส่วนให้นะครับ เหมือนกับเค้กก้อนหนึ่ง นะครับ ที่ ค่าแก๊สเนี่ยอัดเข้าไปนะครับ โดยใช้เค้กก้อนหนึ่งนะครับ พอ ทำเค้กมาเสร็จเราต้องการที่จะ แบ่งนะครับ เพราะว่าเค้กบางอันอ่ะมันพอมันทำออกมาแล้วบาง สีบางข้างบางมุมมันไม่ดีนะครับ มันไม่แห้ง มันไม่ เสร็จ มันไม่สำเร็จอย่างนี้เขาก็ต้องตัดทิ้งไปนะครับ ไอ้ส่วนที่ตัดทิ้งก็กลายเป็นรายได้เสียนะครับ คือรายได้ที่เหลือให้กับลูกค้านั่นเอง แตกต่างจาก Cardano นะครับ Cardano เนี่ยเขารับรองให้ลูกค้าเลยว่าถ้าเกิดไม่ได้ก็ ก็ต้องคืนให้ทั้งหมดนะครับ ตามสัดส่วนนั้น ฉะนั้นอันที่สามนะครับ เขาบอกค่าธรรมเนียมต่ำในรายการ ยู ที เอ็กซ์ โอ นะครับกำลังถูกเปลี่ยนจากค่าคงที่จาก หนึ่ง ADA นะครับ ไปเป็นค่าพารามิเตอร์ของโปรโตคอลเพื่อสามารถปรับเปลี่ยน ได้ในอนาคตนะครับ ก็อันนี้คือเป็นค่าธรรมเนียมต่ำนั่นแหละนะครับ พยายามที่จะทำให้ค่าธรรมเนียมค่าบริการอะไรพวกนี้ต่ำที่สุดนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่า Cardano จะสามารถ พลิก แย่งลูกค้านะครับ หรือแย่งส่วนแบ่งของ Ethereum ได้มากน้อยขนาดไหน ผ่านจากการอัปเกรด Alonzo ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ในปลายเดือนสิงหานะครับ แล้วต้นเดือนกันยาท่านคิดว่า ADA จะไปที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนตัวผมผมเชื่อว่าสามารถไปได้ถึงร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับ ต่อหนึ่ง ADA ท่านเชื่อแบบไหนนะครับ หนึ่งคือไปได้ถึงร้อยนะครับ กดหนึ่ง สองคือไปไม่ได้ถึงร้อยกดสองนะครับ เชื่อแบบไหนกดแบบนั้นสามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเกิดข้อมูลขาดตกบกพร่องอะไรหรือหายไปนะครับ ผมก็ขอประทานอภัยด้วย และสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมหวังว่า ท่านผู้ชมนะครับ จะให้กำลังใจช่องของเรามากยิ่งขึ้น ที่เราจะพัฒนาคอนเทนต์ดีๆต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และสุดท้ายนี้นะครับ เราก็มีหลายช่องทางทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลย ทักทายกันได้นะครับ เพราะว่าในนั้นฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย เราก็เป็นกลุ่มที่มีไว้สำหรับ แบ่งปันกันนะครับ เราก็พยายามที่จะช่วยเหลือกัน ในการลงทุนสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ได้รับการติดตามชมใน คอนเทนต์เกี่ยวกับ เรื่องนี้ด้วยกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์สองตัวนะครับ ก่อนที่จะขอบคุณสปอนเซอร์สองตัวคือ ถ้าเกิดใครเข้ามาที่กลุ่มนะครับ ขอ อยากเข้ามาที่กลุ่มให้ทักมาที่เพจอย่างเดียว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ที่ Facebook อะนะครับ ก็ลิงก์มาตามนั้นเลย แล้วผมจะส่ง ลิงก์ไปให้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์สองตัวนะครับ หนึ่งคือออนซอนนะครับ ออนซอน หนึ่งตัวนะครับ ก็เป็น robot เอ ไอ นะครับ ที่สามารถช่วยในการที่จะคิด ในการซื้อแต่ละ robot หรือแต่ละหุ่นนะครับ หรือเรียกว่า robot นั่นแหละในแต่ละตัวว่าถ้าเกิดซื้อแล้วท่านจะได้เงินปันผลอย่างไรนะครับ แล้วก็สามารถชวนเพื่อนได้ ชวนเพื่อนก็ได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรเพิ่มของเขาไปนะครับ ส่วนที่สองคือ Copycat นะครับ Copycat คือ Copy Trader นะครับ ที่เราสามารถเลือกระดับ Master ได้เลยนะครับ สูงกลางต่ำแล้วแต่จำนวนเงินที่ท่านได้ลงทุนไปนะครับ ก็ Master คนไหนเก่ง ท่านก็พร้อมที่จะเอาเงินฝากกำลังใจไว้ที่เขาได้ ก็น่าจะประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ และผมก็หวังว่า ADA Coin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และ พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ